สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบัสรถบรรทุกทุกท่านครับ ทัวร์คันนี้เข้ามาใหม่ครับ สวยครับ ที่สวยเลย ราคาบอกต้นคลิปครับ260,000ครับอันนี้หจก.กุ้งต้นทรานสปอร์ต สวยๆเลยพี่น้องสีน้ำเงิน เฉียบเลย ทรงดูดีมีชาติตระกูล โอ้ <coughs> มีสวยแล้ว เครื่องเสียงพร้อมเลยคันนี้ ดูข้างในดิ ข้างในสวยมาก ไม่สวยเฉียบเท่าไหร่นะพี่น้องนะแต่โดยรวมมันก็โอเคครับในราคา 260,000 รถ 260,000ครับพี่น้อง เบาะ22 ทีวี2จอ รถทัวร์จีนนะครับคันนี้ อ่านไม่ออกครับ อ่านไม่ออกนะพี่น้องนะ สวยครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะจบไวหรือเปล่า <coughs> รอดูนะพี่น้องนะ ทรงมันได้ครับ ว่าจะเดินไปข้างหลังเดินไม่กล้าเดินไปให้พี่น้องนะ ย่านหมานะพี่น้องย่านหมา แต่ท้ายสวยครับคันนี้ ท้ายก็เป็นทรง เหมือนในตัวนี้นะครับ ไฟสวยครับ เดี๋ยวมันตัดแปะ ด้านท้ายให้ดูกันนะครับ ลองเดินมาดูพี่น้อง นี่ครับสองท้าย ท้ายสวยครับ เครื่องสวยครับ ฝั่งท้ายอีซู เสียวมากัดพี่น้อง วิ่งโรงงานได้ครับใครไปหาไปวิ่งโรงงานก็ จัดไปเลยครับคันนี้ คันด้านข้างนั่นก็แสนกว่าบาทนะครับ รถร้อยเอ็ด ความสูงเท่ากัน สูสีกันนะครับ มีหลายคันครับยูซูทีเอ็กรถสีข้าว แล้วก็มี <coughs> รถดำ รถโรงเรียนมีครับ6 ล้อเล็ก คันนี้เป็นหัว คลาสสิก 85,000 ครับคันนี้เป็นโตโยต้า เขาเรียกอะไร อะไรพันพันดีพันนะ โตโยต้าดีพันประมาณนั้นครับ ปีกแมงครับนะครับคันนี้ ผมชอบเรียกว่าฝากระโปรงปีกบังคับเพราะมันเปิดเงียบ เปิดข้างๆ เปิดขึ้นเลย โอ้ บ่อนั่งก็เท่เลย เอาไปตกแต่งร้านได้ครับ ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ให้ลูกค้าถ่ายรูปได้ครับตอนนี้ 85,000 ไม่แพง ข้างหลังไปทำเป็นคอกไม้ขึ้นก็ เป็นรถสมบูรณ์นะครับเราจอดได้เฉยนะครับ แต่นี่ใช้งานได้นะรถคันนี้ขี่ได้ครับ คัสซีสวย สี่เกียร์ 1 2 3 4 5ครับแม่ว่าถ่ายคลิป 85,000 บาทครับคันนี้ หัวคัสซี ใครไปประดับร้านได้เลยครับ คันนี้ก็สวยครับ สวยในแบบฉบับ แบบสายร็อกโหดๆนะพี่น้องนะ เครื่องเสียงน่าจะพร้อมนะคันนี้ คลิปนี้ยาวไปเลยครับพี่น้องไม่ตัดต่อดูรวมไปเลยไม่ถ่ายแยก โอ้มิกตัวเบิ่มเลย โอ้คันนี้เครื่องเสียงชุดใหญ่นะเนี่ย ถ้าคันนี้แยกผมจะเล็งเอาเครื่องเสียง นะพี่น้องนะ ผมจะขายเครื่องเสียงมือสองดีไหมพี่น้อง พี่น้องคิดว่าไง ผมจะแยกเอาเครื่องเสียงมาขายดีไหม ถอดเฉพาะเครื่องเสียงมาขาย คอมเมนต์มาครับพี่น้อง พี่น้องอยากได้เครื่องเสียงราคาถูกๆไหมครับ ถ้าพี่น้องสนับสนุนเยอะเนี่ยผมจัดเลยครับ คันนี้ก็แสนกว่านะครับอุดรชุมแพ คันกลางนี่260,000คันนั้นก็น่าจะ แสนกว่าครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากคอมเมนต์ด้วยพี่น้องนะ ว่าใครอยากให้ผมรื้อเครื่องเสียงไหมครับ แยกเครื่องเสียงขายเลยดีไหมพี่น้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับ